ครับแสดงว่าตรงนั้นถ้าตรงนั้นแตกจริงๆนี่เอาไม่ไหวจริงๆนี่ท่วมไหมครับตรงนี้
ท่วม
ท่วมถ้าแตกก็คือต้องปล่อยแล้วนี่คือไม่ได้ทำต่อแล้วครับวันนั้นผมก็ขอบคุณพวกพี่ทหารนะครับที่มาช่วยวันนั้น
ครับ ครับ
อืม
ถ้าไม่มีทหารผมว่ายังไงก็ไม่รอด
ด้านหน้านะครับ จะเป็นระดับน้ำของแม่น้ำโขงนะครับที่หนุนขึ้นมานะครับตอนนี้ระดับน้ำก็ ลดลงก็อยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตรได้นะ อันนี้ประมาณ50เซนติเมตรนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ ล้นเลยนะครับเมื่อคืนนี่เห็นล้นตลิ่ง นะครับตอนนี้เหตุการณ์ก็เริ่ม น้ำก็ทยอยลดลงไปเยอะแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับเหตุการณ์ในวันนั้นที่น้ำจะทะลักเข้ามาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยกันพยุงน้ำต้านน้ำไว้
ครับตอนนั้นครั้งแรกที่มันแตกอยู่มุมนู้น
เอออยู่ไหน
ตรงมุมที่มีน้ำทะลักออกใช่ไหมครับ
ใช่ ครับครั้งแรกอยู่หน้าร้านไอ้เงินคำแก้ว แตกรอบแรกก็ทะลุขึ้นร้านเลย
ทะลุนี่หมายถึงว่าทะลุกระสอบทรายใช่ไหมครับ
น้ำใช่ครับ ก็ได้กำแพงคนก่อนเลยอันดับแรกทหารกับพวกเรานี่ล็อกแขนล็อกขากันเลย
อ๋อเห็นผมเห็นในคลิปอยู่
เป็นกำแพงคนก่อนเลย
อืม
เพราะว่าทรายลงโยนลงไปก็ไม่อยู่โยนลงไปก็ไม่อยู่ต้องเอาคนไปอยู่ก่อน
แล้วทำยังไงเหตุการณ์ถึงสงบลงล่ะครับ
ก็ช่วยกันนะครับ
ถึงต้านได้
ทั้งตำรวจทั้งทหารตอนกลางวันนั้นมันคนเยอะอยู่ มาอีกรอบหนึ่งตอนดึกๆก็มาแตกตรงนี้รอบที่สี่
อ๋อตอนดึกคือแตกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ช่วงตี 2จะตี 3นะครับอันนี้ยิ่งเหลือแต่ทหารกับผม
อันนี้อยู่ในเหตุการณ์เลยใช่ไหมครับ
นี่ก็อยู่ในเหตุการณ์
ครับผมก็มาเป็นกำแพงอีกรอบหนึ่งอยู่นี่แหละ
อืม
ครับ
แล้วทำแล้วนุกไปไหนมา ช่วยดูเออดีแล้วดีแล้ว
เห็นวันนี้เอาทรายมาใส่เยอะแล้วก็
คุณยายว่าดีแล้ว
สบายใจผมก็ไปพักอยู่บ้านเพิ่งตื่นออกมาเนี่ย
เนี่ยเห็นเขาไปรายงานเขาบอกว่ามีอันนี้
โอ้ครับ
ไม่ไหว
มันก็เลยเดินออกมาดู
แสดงว่าอยู่กับพี่ทหารตั้งแต่วันที่13 14
ตั้งแต่แรกๆที่
เริ่มมา
ก็อยู่ตั้งแต่แรกๆอยู่ตั้งแต่
สร้างกำแพงนี่เลย ตอน
แล้วพี่มีความรู้สึกไงบ้างครับที่เห็นเจ้าหน้าที่
ดีใจ
มาช่วยเหลือกันเนี่ย
ครับผมชอบแบบนี้แหละ
ภูมิใจประทับใจมากๆเลย
เวลามีปัญหาเจ้าหน้าที่ที่ว่าเป็นของประชาชนต้องมาช่วยประชาชนแบบนี้แหละครับผมชอบ
อืม
ครับแสดงว่าตรงนั้นถ้าตรงนั้นแตกจริงๆนี่เอาไม่ไหวจริงๆนี่ท่วมไหมครับตรงนี้
ท่วม
ท่วมถ้าแตกก็คือต้องปล่อยแล้วนี่ คือไม่ได้ทำต่อแล้วครับวันนั้นถ้ามันไม่สู้กันวันนั้น
ครับ
ผมก็ขอบคุณพวกพี่ทหารนะครับที่มาช่วยวันนั้น
ครับ ครับ
อืม
ถ้าไม่มีทหารผมว่ายังไงก็ไม่รอด
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ด้วยทั้งคืนจริงๆ สู้ทั้งคืนไม่ได้นอนเลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสู้ๆต่อไปนะครับขอบคุณครับยายครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะ